นี่คือภาพการช่วยเหลือนะครับผู้ด้อยโอกาสวันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยครับเป็นวันที่ห้า และตอนนี้เรากำลังทาสีภายนอกครับ ก็ทาสีภายนอกเสร็จคงจะเรียบร้อยสมบูรณ์ ให้ดูบรรยากาศของบ้านครับที่เราทำนี่ครับ นี่ครับ เรือ ห้องสองห้องครับนี่ห้องห้องหนึ่งติดพัดลมเสร็จเรียบร้อยครับไฟติดเสร็จสับเรียบร้อย นี่ครับนี่ห้องที่หนึ่ง อันนี้ห้องที่สองครับที่เรากำลัง ทาสีครับทาสีวันนี้คงเสร็จสับเรียบร้อยครับเสร็จสับเรียบร้อยก็คงจะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วคงจะ เข้ามาอยู่อาศัยได้นะครับ นี่คือภาพครับบรรยากาศที่เราทำและนี่คือหัวเรือใหญ่ครับที่ช่วยทำรองโกมลครับท่านรองโกมลครับนี่ครับ กี่วันแล้วครับที่เรามาทำงานที่นี่
โอ้ยไม่ได้นับ
<laughs> ไม่ได้นับ
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าอบตเลย
อันนี้ เออนี่วันวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดเราพักไปสองวันให้สีมันแห้ง
พักสองวัน งานเยอะช่วงนี้งานเยอะ
ก็ประมาณห้าวันครับที่เราทำ
ไม่เป็นไร
นี่ครับแล้วก็นี่ทีมงานผู้ทำผู้ทีมงานเจ้าหน้าที่อบตเราช่วยทำนี่หัวหน้าปักครับเดี๋ยวถามคุณยาย ที่เอ่อ นี่สี ลูกชายครับก็ช่วยทาสี คุณยายนอน อายายลุกขึ้นมาหน่อย นี่ครับคุณยายครับที่เราทำสีทำบ้านให้คุณยายครับวันนี้เราทำสีทำบ้านให้เสร็จเสียบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงดีใจบ่
ดีใจอยู่ค่ะ
บ่คุณยายอยากว่าอย่างกับพี่น้องเฮาบ่ต่อชุมชนเฮาบ่พี่น้องที่เพิ่นไม่ซอยเฮ็ดเฮือนเว้าเบิ่ง
ค่ะ โอ้บ่ได้
เอ่อยายชื่อหยัง
ต้องดีค่ะ
ท่องดีนามสกุลหยัง
บ่งาม
บัวงามอยู่บ้านหนองแก้วเนาะยายเนาะหนองแก้วตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษยายมีลูกจักคน
ค่ะ ค่ะ สองใช่สอง
ผู้ชายสองคนผู้ชายสองคนอยู่น้ำยายอยู่บ่
ค่ะ อยู่อยู่ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือกันเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นผู้คนพิการบ่ยาย
ค่ะ
พี่น้องครับบ้านบ้านคุณยายยายหยังก็ยาย ซื้อยายหยังก็ยายทองสีบ่
ใบท้องดีค่ะ
ทองดีคุณยายทองดีครับบ้านแกอยู่มีลูกสองคนครับลูกสองคนก็เป็นเป็นผู้
ค่ะ ค่ะ
ผู้พิการนะครับผู้นี่เราก็มาทำบ้านให้ครับมาทำบ้านให้กับ
ค่ะ
ยายครับนี่ อ่านี่
ไปว่าได้ค่ะ
ไปบ่ได้ยายไปบ่ได้
บ่ค่ะ
ไปใส่มาใส่บ่ได้
บ่
ครับ เออ
มันจะ ลูกลงไป
เฮ็ดปวกออกที่ไปเก็บเฮ็ดปวกไปบ่ได้แล้วอย่าไปเก็บเฮ็ดปวก เอ่ออาชีพอาชีพส่วนหนึ่งยายแกก็นี่ครับ
ไปว่าได้ลูกไปค่ะ
เอาก้านมะพร้าวมาเฮ็ดหยังยาย
มาแล้ว
มามาเหลาก้านมะพร้าวอ่า เหลาก้านมะพร้าวขายครับ
โพดโพดใส่ตัวคนเราแล้ว
อ่าไอ้นี่ที่เหลาแล้วครับขายมาจักบาทยาย
ลูกโตขาย
กิโลละจักบาท
เขาขายเป็น โลละยี่สิบครับ
โลละยี่สิบบาทมื้อนึงได้จักโล ได้พอโลบ่
ได้อยู่ครับ
ได้ประมาณเศร้าเศร้าบาทสามสิบบาทต่อมื้อเนาะ
ครับ
นี่นี่ลูกชายเพิ่นครับกับก็ได้รับเบี้ยยังชีพผู้พิการคือกันนะครับ คนนี้ก็ได้รับเบี้ยยังชีพผู้พิการคือกันนะครับที่เพิ่นซอยเฮ็ดนี่นะครับ นี่คือชุมชนบ้านหนองแก้วเฮาครับได้ซอยกันแล้วก็ มีที่ดินนี่ก็บ่แม่นที่ดินเพิ่นดอกนี่เจ้าของที่เพิ่นครับสวัสดีครับนี่เพิ่นเป็นผู้ให้อยู่อาศัยเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับแม่ต้อยที่บ้านนี้เป็นจังได
จ้า ก็ดีอยู่ค่ะ
ดีอยู่เพิ่นเป็นญาติพี่น้องเฮาเนาะเลยให้เพิ่นมาอยู่นำ
จ้าเพิ่นให้เพิ่นอยู่นำเพราะว่าดูแลเพิ่นเพิ่นเป็นลูก เอ๊ย เป็นน้องสาวของแม่จ้ะ
ครับเป็นน้องสาวของแม่ครับอ่าเพิ่นก็มีลูก
จ้า เพิ่นพิการแต่เกิดจ้ะ
พิการได้เกิดครับ
แต่ว่าช่วงหลังมานี่สิบกว่าปีแล้วตาบอดจ้ะ
ตาบอด
จ้ะ
ลูกสองคนมันกับพิการคือกัน
พิการคือกัน
เฮาก็เลยมาซอยเหลือเพิ่นเนาะอ่ะ
ค่ะก็ดูแลมาตลอดจ้ะ
อ่าซอยกันเบิ่งแย่งกันนี่ครับผู้เพิ่นให้ทีเด้อครับแม่ต้อยครับ
จ้า จ้า จ้า
ครับอ่ะลองโกเป็นจังไดครับเฮามาเฮ็ดปีนี้เมื่อปีนี้เดือนนี้เป็นจังได
งานอย่างเดียวครับผม
ซอยเหลือเพิ่นแล้วเฮาเป็นจังได
ดีใจดีใจครับดีใจดีใจที่เฮ็ดที่มีประโยชน์ต่อชุมชนครับ
ดีใจเนาะ อ่านี่คือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วผู้ที่
เต็มใจครับ เต็มใจครับเต็มใจ
ซอยเจ้าหน้าที่พานำพาเจ้าหน้าที่นำพาชุมชนเข้ามา
ได้
ดำเนินการครับขอบคุณหลายๆเด้อ